บัวหิมะจีน และบัวหิมะไทยอันไหนอร่อยกว่ากัน จากคอมเมนต์พี่คนนี้เลยครับ เขาคอมเมนต์มาว่าอยากให้แม็กกับแม่ลองรีวิวบัวหิมะจีนและไทย ดูซิว่า สอง ประเทศนี้อันไหนจะอร่อยกว่ากัน จัดให้เลยครับแม็กสั่งบัวหิมะนำเข้าจากประเทศจีนมาแบบด่วนๆเลย ก่อนจะไปชมรีวิวกันนะครับ ทุกคนลองทายซิว่าฝั่งซ้ายหรือขวาเนี่ยอันไหนคือบัวหิมะไทยและจีนครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแม็กจะมีการสุ่มส่งบัวหิมะทั้งจีนและไทยให้ลองชิมกันถึงบ้านเลยครับ ดูซิว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่แม็กกับแม่รีวิวหรือเปล่า บัวหิมะคือพืชทานหัวตระกูลเดียวกับต้นทานตะวันหรือดอกบัวตองครับ สามารถปลูกได้เฉพาะพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรเป็นต้นไป ถือว่าปลูกยากมากๆในประเทศไทย และมีเพียงแค่ไม่กี่ที่ในประเทศไทยที่สามารถปลูกได้ครับ นอกจากจะปลูกยากแล้วนะครับ เขายังมีสรรพคุณทางยาสูงมากๆ คนจีนเนี่ยเรียกว่าคือยาอายุวัฒนะเลยนะครับ ทานสดก็ได้เอาไปปรุงเมนูอาหารก็ดีครับ น้ำตาลของบัวหิมะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วยเบาหวาน ดีต่อตับ ดีต่อไต ดีต่อใจ ดีต่อร่างกายสุดๆ ไปเลย แต่อะไรที่มันมากไปก็ใช่ว่าจะดีครับ ควรทานแต่พอเหมาะ เพราะว่าสำหรับคนธาตุอ่อนเนี่ยทานบัวหิมะเยอะๆ อาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดและถ่ายท้องได้นั่นเองครับ แล้วมาปอกบัวหิมะจีนกันก่อนครับ ปอกออกมาแล้วเนื้อมีความเหลืองครับ ไม่ค่อยกรอบสักเท่าไหร่นะสำหรับแม็ก ต่อไปเป็นฝั่งบัวหิมะไทยครับ ปอกมาเนี่ยโอ้โห สีส้มฉ่ำเลยครับ เนื้อมีความกรอบกว่านิดนึง อันนี้ไม่รู้ว่าลำเอียงหรือเปล่านะ
มาเชิญ ชิม
อ่ะ เดี๋ยวไปลองฟังรีวิวกับแม่ดูครับ
อ่ะชิมเลยชิมเลย เออชิมเลยอ่ะฝั่งละชิ้นอ่ะฝั่งนี้รสชาติเป็นไงบอกก่อน
อันนี้
เป็นไง
จาง <laughs> จางน้อย
จาง จางน้อยอ่ะ
เออจางน้อยหนึ่งหวานนิดนึง
หวานนิดเดียวอ่าโอเคสีความกรอบเป็นไงความกรอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น <laughs> ความกรอบ
<laughs> ความกรอบกรอบอยู่กรอบกรอบ
กรอบ อ่าตอนนี้แม่ไม่รู้นะว่าไหนจีนอันไหนไทยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งล่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะลองชิมเลยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอันนี้เอานี้วางเลยเออเอาวางไว้ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ชึบ
อันนี้ส้มจืดเลย <laughs> เฮ้ยจาง
<laughs> อันนี้จืดเลยเหรอ
จาง
จริงปะเนี่ย
จริง
และอันนี้ก็คือ
อันนี้จะหวานกว่า
อ่าสรุปอันนี้หวานกว่าแล้วสีอ่าสีสีสีเป็นไง
สีนี้จืด อันนี้จาง
จืดเลยเหรอ
ความหวานนิดเดียว
ไม่นิดเดียวเลยอ่ะไหนเราลองชิมบ้างเราลองชิมบ้าง
อืม
อืมอืมแต่เท่าที่เคยกินถือว่าอันนี้ยังหวานไม่มาก
อืมยังหวานไม่มาก
ยังหวานไม่มากอืมลองกินก่อน
แต่ลองจิ้มกับนี่จางเจเลอะ
อืม อืม <laughs> อ่ะลองชิมดูโอ้ว่ะ
<laughs> จางก็
จืดเลยอ่ะเออจริงด้วยอ่ะอืมเออจริงด้วยอ่ะ
อืม
มันจืดเลยเนาะ อ่ะแล้วให้แม่ทายว่าอันไหนเป็นของไทยของจีนเอออ่ะแม่ลองทายดิว่าอันไหนจีนอันไหนไทยอ่ะ
ดูดินมันก่อนว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ขัดขัดออกจนขาวไปแล้ว
ไม่ว่าอันนี้ของไทย อันนี้ของจีน
อ่ะ เพราะอะไร
อันนี้รสชาติมันดีกว่า
แล้วรู้ได้ไงว่าของไทยดีกว่าจีน
รู้พื้นดินของบ้านเฮามันดีกว่าแล้ว
ก็ไปว่าเขาของของจีนนี่เป็นต้นกำเนิดบัวหิมะ
บล้ำ บล้ำ
แสดงก็รู้จริงนะอันนี้คือของประเทศจีนครับและอันนี้คือของประเทศไทยโอ้ยเก่งว่ะ
เออ ไทยล้ำกว่า
ได้ทายกล่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่
หลายแล้วนี่นะสั่งมา สั่งจากจีนมาดู
เออตอนจากจีนมาให้ทายเท่าไหร่
ปั่นเหรอ
โอ้โหทำไมเก่งจังเลยเดี๋ยวนี้ เก้ากิโลพันหนึ่ง
มาแล้ว ชื่อหวยบ่ถูก
ราคาแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่แต่เขาห่อมาดีเหมือนกันเขาห่อมาดีเหมือนกันนะครับอ่านะครับเรารีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะว่าจีนกับไทยไหนต่างกันอันนี้แม่ไม่รู้ด้วยนะไม่ได้เตรียมกันด้วยนะครับ
อืม
ใครอยากให้เราสองคนแม่ลูกรีวิวผลไม้อะไรยังไงคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราจัดให้นะครับโอเคไหมแม่สรุปอันนี้อร่อยกว่า
โอเค อร่อยกว่า
ตั้งแต่ตอนแรกบอกจืด
แต่แบบนึกว่านี่มันจะหวานกว่า
<laughs>